ปักหมุดเมืองน่านรับรู้ข่าวสารเมืองน่านบ้านเราสนับสนุนข่าวโดยร้านรัตนยนต์ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มือสองบ้านนาผาตำบลกองควายอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านโทรศัพท์ 0899993979 ร้านรัตนยนต์ โดยเทศบาลเมืองน่านขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมพิธีทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ในวันเสาร์ที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 6:30 น.เป็นต้นไปณบริเวณข่วงเมืองน่านหรือหน้าวัดภูมินทร์โดยเทศบาลเมืองน่านจะจัดให้มีการทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่เพื่อส่งเสริมและรักษาประเพณีอันดีงามร่วมทำนุบำรุงพุทธศาสนาและเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในการเริ่มต้นปีใหม่โดยทางเทศบาลเมืองน่านได้นิมนต์พระภิกษุสามเณรจำนวน 65 รูปมารับบิณฑบาตแบบวิถีใหม่จบข่าวเอกเอเชียสิริไพศาลแสงประจักษ์รายงาน